รูปแบบของ Roadshow ในทุกวันนี้นะครับก็ อย่างที่ทราบก็คือว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีการเป็น virtual roadshow มากขึ้นนะครับถ้าย้อนไปแต่ก่อนก่อนที่มีโควิดนะครับเวลาที่จะทำ roadshow เนี่ยก็ต้องไปด้วยตัวเองนะครับหรือที่เรียกว่า physical roadshow นะครับ ถ้าเป็นการไปพบกับนักลงทุนต่างประเทศนะครับ นึกภาพว่าเราต้องไปเจอกับนักลงทุนทั้งหลายประเทศจุด หลักๆเนี่ย ก็จะอยู่ในจุดที่เป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ฮ่องกง ลอนดอนหรือว่านิวยอร์กนะครับหรือว่าในอเมริกาก็อาจจะมีไปทางด้านของทางฝั่ง LA อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ การที่จะไปเข้าโรดโชว์แต่ละที่เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับทั้งในเวลาการเดินทางนะครับตั้งแต่จากออกจากเมืองไทยไปถึงประเทศเหล่านั้นแล้วก็การเดินทางในประเทศเหล่านั้นด้วยการเดินทางจาก กองทุนหนึ่งไปอีกกองทุนหนึ่งนะครับก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยใช้ effort ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เสียเวลาค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าการ interact กับนักลงทุนเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะทำได้ดีกว่านะครับเพราะว่าการที่พบปะตัวต่อตัวการได้เห็น reaction การได้เห็นว่าเขามีคำถามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นได้มากกว่านะครับก็เป็น ข้อดีของการที่ทำ physical roadshow นะครับแต่ว่าเวลาแล้วก็ ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อาจจะมากกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยการทำ virtual roadshow ก็มีการทำกันแพร่หลายแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่นักลงทุนคุ้นเคยมากแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับข้อดีก็คือว่าใช้เวลาน้อยกว่าใช้ค่าใช้จ่ายน้อยกว่านะครับ อย่าง ของเราเนี่ย ล่าสุดทำแค่วันเดียวก็สามารถเจอกับนักลงทุนได้ทั่วโลกเลยนะครับก็คือทำตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายก็เจอนักลงทุนในเอเชียนะครับช่วงเย็นก็เจอนักลงทุนในยุโรปนะครับแล้วก็ช่วงดึกก็เจอนักลงทุนในอเมริกานะครับคือใช้เวลาแค่วันเดียวเนี่ยครอบคลุมได้ทั่วโลกเลยนะครับ ข้อดีก็คือ ใช้เวลาน้อยนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันในตลาดที่ มีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับในแต่ละวันมีข่าวอะไรออกมาเยอะๆ เวลาที่เราจะออกไปขายหุ้นกู้หรือว่า ขาย transaction อะไรใหม่ๆเนี่ย ความรวดเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า วันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยสภาพตลาดเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมี วันไหนที่เปิดโอกาสหรือว่าเปิด window ในการเข้าไปเจอกับนักลงทุนเพื่อที่จะทำดีลหรือทำอะไรต่างๆเนี่ย เราก็เห็นว่าความรวดเร็วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นการทำ virtual roadshow เนี่ย เข้ามาช่วยตรงนั้นได้มากนะครับ ก็เป็น2ทางเลือกนะฮะที่ เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับก็ต้องดูว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีเป็นยังไงนะครับซึ่งคิดว่าในอนาคตเนี่ยรูปแบบของ Virtual ก็คงไม่ได้ไปไหนนะฮะก็คงจะเป็นรูปแบบของไฮบริดที่อยู่กับเราอย่างนี้ไปตลอดนะครับ
ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะแล้วก็จริงๆนะลงทุนตอนนี้ก็ ค่อนข้างยอมรับละกับการที่ใช้ออนไลน์จริงๆเรียกว่าพอผ่านไป 2-3 ปีเนี่ย ก็คุ้นเคยกันหมดเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับอย่าง ทางด้านซ้ายที่เป็น physical meeting เนี่ยสมมติถ้าเกิดเราเองเนี่ยต้องการ support จากทาง investor ทั่วโลกซึ่งเป็นสมมติเกิดบริษัทจำเป็นต้องเอาเรื่องเข้า AGM นะขอ approval นะเราก็ต้องขอการซาวเสียงจากนักลงทุนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่บอกยิ่งถ้าเป็นบริษัทที่มีนักลงทุนอยู่ในต่างประเทศด้วยเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาประมาณสักเกือบ2อาทิตย์นะในการที่จะไปเจอเขาในแต่ละประเทศนะในการเดินทางซึ่งก็จะใช้ทั้งเวลาด้วยนะแล้วก็จะค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยจริงๆเราวิ่งไปวิ่งมาในประเทศหนึ่งในเมืองหนึ่งเนี่ยเต็มที่ก็ได้สัก 5-6 บริษัทเต็มที่นะ ฉะนั้นถ้าถามว่า time consuming ไหมใช่นะฮะ ค่าใช้จ่ายสูงไหมก็ใช่แต่มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งก็คือว่า เราก็จะรู้จัก คนที่ดูหุ้นเราจริงๆนะคือนึกสภาพว่าเวลาเราเจอตัวเขาจริงๆเวลาคุยกันมันจะต่างกับเวลาเราเจอจอเพราะฉะนั้นมันจะมีการพูดคุยที่อาจจะใกล้ชิดมากขึ้นนะครับรวมถึงหลายๆคำถามเองเนี่ยเขาอาจจะ ตอบในแง่ของการที่เป็น physical ที่เห็นหน้าอยู่เนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเกิดเป็นออนไลน์เนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่า เราแอบอัดเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาแอบอัดเขาหรือเปล่าเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น บางคำถามเนี่ยออนไลน์บางทีเขาก็จะไม่ถามเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาไปเจอ physical เนี่ยก็จะมีส่วนดีนะในแง่ของการสร้าง relationship ด้วยการ <coughs> ถามคำถามในบางเรื่องนะที่อาจจะไม่ได้ relate กับเรื่องหุ้นเราโดยตรงนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยนะแต่ว่า ในส่วนของ virtual เนี่ยจริงๆก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลาแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมากนะอย่างที่ทางคุณประวีนบอกเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ย เราอันนี้ก็แชร์ให้ฟังละกันเราพยายามที่จะขาย US Dollar Bond นะกับทางกองทุน Fixed Income ต่างประเทศนะ วันที่เราจะขายคือวันที่รัสเซียบุกยูเครนผมยังบอกน้องๆเลยเกิดอะไรก็ได้ยกเว้นรัสเซียไม่รบกับยูเครนวันรุ่งขึ้นปุ๊บรถถังวิ่งเข้าเคียฟเลยผมแบบอ๋อ แย่ละเราก็โอเคไม่เป็นไรเราก็มอนิเตอร์ ตลาด ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆเราเห็นแล้วตลาดมันนิ่ง ถ้าเกิดเป็นในอดีตเนี่ย โอ้ตลาดนิ่งปุ๊บกว่าจะไปจองตั๋วเครื่องบินกว่าจะไปนัดเนี่ยไม่มีทางทันหรอก อีกเดือนหนึ่งกว่าคุณจะได้เดินทาง อันนี้พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเรา set meeting call เรา call ตั้งแต่8โมงเช้ายันตี 3ไปเลย งั้น ใน จริงๆก็ 12 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงเนี่ยก็น้องๆทุกคนที่เป็นในทีม IR ในทีม Capital Market ก็มาช่วยกันดูในเรื่อง Roadshow เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยเราในแง่ของ speed แล้วก็ทางนักลงทุนเองเนี่ยก็เชื่อมั่นละในปัจจุบันว่า เขาก็พร้อมที่จะ participate ในเรื่องของการที่เป็นออนไลน์ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย การ mix ระหว่าง virtual กับทาง physical เนี่ยจริงๆก็ช่วยบริษัทเองในหลาย ๆ เรื่องทั้งเรื่อง speed แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่าย จากเดิมเนี่ยคุณอาจจะต้องไป let's say ปีละ2ครั้ง3ครั้งนะจริง ๆ ตอนนี้ก็กลายเป็นคุณอาจจะไป get in touch ก็ปีละครั้งที่เหลือก็ขอ call ปกตินะแล้วก็จริง ๆ พอกลับกันเวลาเขามาที่เมืองไทยเองเนี่ยเพราะว่าจริงๆ ถ้าเป็น foreign fund เนี่ยเขาก็จะมีรอบในการมาเมืองไทย แทนที่จะมานั่งคุยกันในห้องเนี่ยเราก็อาจจะ ไปจัดเป็น site visit หรืออะไรหรือ management meeting ที่เจอในวงกว้างมากกว่าที่จะเจอทาง IR ก็ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นมิติใหม่รูปแบบใหม่ที่ มีข้อดีมากกว่าข้อเสียในการที่เอาเข้ามาร่วมกันณปัจจุบันนะครับ
ครับ ถัดมานะครับก็ขอเล่านิดนึงในส่วนของกระบวนการนะครับว่าเวลาที่เราจะไปทำโรดโชว์เนี่ยเราเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับคือจริงๆอันเนี้ยให้เห็นภาพตั้งแต่ ต้นปีเลยคือเราวางแผนล่วงหน้าไปทั้งปีเลยว่าเราจะทำอะไรบ้างในปีนั้นๆนะครับซึ่ง ก่อนที่จะมาวางแผนตัวโรดโชว์เนี่ยเราก็จะกลับมาดูก่อนว่า มองไปข้างหน้าทั้งปีนี้เนี่ยเรามีธีมหรือมีเรื่องอะไรบ้างที่เราอยากจะออกไปขายนะครับ Key message ที่เราเซตไว้ในแต่ละ quarter มีอะไรบ้างนะครับ อย่างที่คุณจิตรศักดิ์ได้เรียนไปแล้วเมื่อช่วงที่แล้วก็คือว่า เราร่วมกับส่วนต่างๆในบริษัททั้ง PR ทั้งทาง ออฟฟิศของ CEO เองกำหนดตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับว่า ไตรมาสนี้ มีโครงการนี้จะเริ่มดำเนินการผลิตเราก็เซตตรงนี้ขึ้นมาเป็นธีมที่เราอยากจะออกไปพูดอยากจะออกไปขายนะครับในไตรมาสนี้มีเรื่องของ ESG ที่เราอยากจะออกไปขายนะครับก็เซตตรงนี้ขึ้นมาไว้ก่อนนะครับจะได้เอามาเลือกช่องทางในการที่จะออกไปทำโรดโชว์ให้มันสอดคล้องกันนะครับ แล้วเราก็จะมาดูแล้วว่าเราจะไปเจอ อันนี้ก็จะมีเขียนไว้ว่า inbound outbound นะครับ inbound ก็จะเป็นตัวของ ทำโรดโชว์ในประเทศนะครับ outbound ก็คือโรดโชว์ต่างประเทศนะครับ ก็จะเอาตรงนี้เนี่ยมาวางแผนเพื่อที่จะได้เซตไว้ล่วงหน้าเลยว่าปีนี้เนี่ยจะไปเจอใครบ้างนะครับแล้วก็ จะไปเจอที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตรงนี้เนี่ยมา set เป็น budget set เป็น ตัว schedule ไว้เพื่อที่จะได้ล็อกเวลาของผู้บริหารอะไรไว้เลยนะครับ ถัดมาพอจะทำโรดโชว์แล้วเนี่ย ขั้นตอนจริงๆก็ค่อนข้างที่จะดูตั้งแต่การเตรียมตัวเลยนะครับไปจนถึง หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยเราดูอะไรบ้างนะครับจริงๆก่อนที่จะไปทำโรดโชว์เนี่ย สิ่งที่ใช้เป็นประโยชน์มากเลยก็คือเรื่องของ shareholder analysis นะฮะที่ได้โชว์ไปเมื่อช่วงเช้าก็คือว่ามาดูก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย ผู้ถือหุ้นของเราเนี่ยมีใครบ้างนะครับแยกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มของ institution กลุ่มของ retail นะครับแล้วก็กลุ่ม institution เองเนี่ย แยกเป็นต่างชาติแยกเป็นในประเทศอะไรยังไงนะครับเพื่อที่จะได้ไปเลือกเจอได้ถูกนะครับแล้วก็พอเรามี target ที่เราอยากจะไปเจอแล้วเนี่ย เราก็เอาตรงนี้เนี่ยไปคุยกับโบรกเกอร์ต่อว่าเราอยากเจอใครบ้างอะไรยังไงนะครับแล้วพอเราได้ list ของรายชื่อกลับมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาเตรียมแผนเลยว่าเราจะไปเจอคนนี้โปรไฟล์ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับโปรไฟล์ในที่นี้ก็คือมาดูว่าอาจจะมาดูว่าข้อมูลการถือหุ้นของเขามีถือหุ้นเราอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาดูว่า เป็นกองทุนประเภทไหนนะครับอย่างที่ได้เรียนไปเป็นกองทุน hedge fund หรือเป็นกองทุน long term หรือว่ากองทุน growth อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะได้เตรียมข้อมูลไปคุยกับเขาได้ถูกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะดูก็คือว่าเราจะมีการเก็บข้อมูลไว้ในอดีตว่า นักลงทุนแต่ละเจ้าเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องอะไรนะครับ ทุกๆ meeting ที่เราเจอเนี่ยเราก็จะมีการเก็บคำถามหรือว่า feedback ที่เขาเคยให้กับเราไว้นะครับ เวลา พอเราเก็บตรงนี้ไว้เนี่ยเวลาที่เราจะไปเจอเขาอีกครั้งเนี่ยเราก็จะสามารถไปดูข้อมูลย้อนหลังได้ว่าเขาเคยถามคำถามอะไรเราไว้นะครับเราเจอกับเขาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เจอที่ไหนนะครับตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะได้เป็นการ สร้าง trust สร้างเครดิตในการที่เวลาเราไปเจอเขาเนี่ยเราสามารถ เล่าไปถึงหรืออ้างไปถึงครั้งที่แล้วที่เราเคยเจอกันที่นี่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการเตรียม anticipate ว่าคำถามที่เขาจะถามเราเนี่ยมีเรื่องอะไรนะครับคนนี้อาจจะเคยให้ความสำคัญในเรื่องของ เคยถามว่าประเทศไทยเป็นยังไงเรื่องของรัฐบาลอะไรเป็นยังไงคือถ้าเราโน้ตเรื่องพวกนี้ไว้เนี่ยเราก็ได้เตรียมได้ถูกเวลาที่จะไปเจอเขาในครั้งถัดไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์สร้าง relationship กับทางนักลงทุนไว้นะครับ พอได้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยส่วนที่ 2 ก็คือการเตรียมพวก backup ข้อมูลนะครับก็จริงๆก็คล้ายๆที่ได้เรียนไปเมื่อช่วงเช้าก็คือเรื่องของ Presentation เรื่องของ Backup นะครับเพื่อจะได้สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะไปขายหรือไปคุยกับเขานะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือหลังจากที่มีคำถามหรือมีข้อมูลอะไรต่างๆ ที่เราเจอกับเขาแล้วเรา อาจจะยังไม่ได้ตอบคำถามหมดทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะต้อง follow up นะครับแล้วก็ส่งอีเมลหาเขาเพื่อจะได้ตอบคำถามให้ได้หมดตามที่เขาได้ถามมาในที่ประชุมนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นส่วนที่ 4 ส่วนที่5เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ post roadshow ว่าพอจบไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำ analysis ว่า มี feedback เป็นยังไงบ้างตัวการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในตลาดอะไรอย่างนี้นะครับเป็นยังไงบ้างมีส่งผลกระทบอะไรไหมนะครับแล้วก็ส่วนที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียม strategy นะครับอาจจะต้องมาดูว่ามีนักลงทุนประเภทไหนที่เราอยากจะขยาย ฐานของนักลงทุนเข้าไปมากกว่านี้ไหมหรือว่ามีนักลงทุนประเภทไหนที่เราดูแล้วอาจจะไป analyze ว่ามีการลงทุนใน อุตสาหกรรมประเภทนี้เยอะแต่ทำไมไม่มาลงทุนในหุ้นเราอะไรเนี่ยครับก็จะเป็นการวิเคราะห์หาช่องทางต่างๆ ในการที่ขยายตัวฐานนักลงทุนของเรานะครับ
อันนี้อาจจะขอเสริม 2 เรื่องแล้วกันนะครับ จริงๆ เรื่องแรกเรื่อง itinerary เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่า ทุกท่านมีการทำเก็บไปบ้างไหมฮะเวลาเราเจอ investor ว่าคนนี้ถามอะไรเราอะไรเงี้ยครับ เราเจอเขาไว้เมื่อไหร่ นะ อันนี้จริงๆเป็น good record นะฮะเราจะได้รู้ว่า สไตล์ของ fund เนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่เขาสนใจคืออะไร เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเวลาเขากลับมาเจอเราเนี่ยเขาก็จะถาม ซ้ำๆนะฮะว่าคนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าคนคนนี้โฟกัสในเรื่องอะไรนะฮะ อีกขาหนึ่งก็คืออันนี้ก็ขำๆนะ ถ้ามีน้องในทีมเนี่ยถ้าถามเด็กสมัยก่อนที่ถามว่าอยากจะย้ายมา IR ไหมเนี่ย คำถามแรกเลยอ๋ออยากครับ อยากค่ะถามทำไม อยากไปเที่ยวเมืองนอกกับอยากไปนอกสถานที่เนาะแล้วก็ไปนั่งนั่งนั่งฟังนายพูดแล้วตัวเองก็นั่งกินไปเรื่อยๆบอกไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นไอการที่คุณไปเนี่ยหนึ่งคือคุณต้อง record สองคุณต้องเข้าใจว่าเขาถามอะไรเพราะฉะนั้นอันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นหัวหน้าทีมเนี่ย เราก็จะได้เช็คน้องเราด้วยว่า คุณเข้าใจในสิ่งที่เขาถามหรือเปล่าแล้วคุณรู้จักธุรกิจบริษัทดีหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสริมนะนอกเหนือจากที่ว่าเราเองจะได้เตรียมตัวว่าคนคนนี้เนี่ยกองทุนที่จะมาเจอเราเนี่ยเขาจะถามอะไรเพราะอย่างที่เรียนไปตั้งแต่แรกนะว่า โดยเฉพาะยิ่งของฝรั่งเนี่ยเขาจะ ตามในสิ่งที่เขาเคยถามถ้าเราเคยเห็นคำถามที่เขาเคยถามแล้ววันนี้เรารู้ว่า เขายังไม่ได้คำตอบเนี่ย ฟันธงได้เลยว่าเดี๋ยวมาถามแน่นอนนะ แล้วอันนี้ก็จะช่วยด้วยเพราะว่าสมมุติในบางบริษัทถ้าเป็น corporate ที่อาจจะไม่ได้เป็น family เนี่ยผู้บริหารอาจจะเปลี่ยนทุก 5 ปี 6 ปี เวลาเขามี record พวกนี้ก่อนไปโรดโชว์เนี่ยเขาจะเข้าใจแล้วเขาจะได้เตรียมตัวว่า อะไรที่เขาจะต้องเตรียมคำตอบเอาไว้นะครับ อีกอันนึงก็คือตัว investor profile นะครับ อันนี้เนี่ย ในประเทศไทยไม่ค่อยเห็นนะก็คือว่าอย่างเราไปโรดโชว์กับทาง analyst broker ในเมืองไทยที่ไปเจอกองทุนในประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมี record ให้เราเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไป กับ โบรกที่เป็นโบรกฝรั่งแล้วก็ไปเจอ นักลงทุนที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาเองเนี่ยจะมี Database ถ้าเขาไม่ให้เนี่ยอันเนี้ยแนะนำให้ขอเลยนะว่าเขามี Database ของกองทุนที่เราไปเจอไหม เพราะว่าพวกนี้เนี่ยในเมืองนอกเนี่ยจะมี Database ที่เขาอาจจะต้องไปซื้อข้อมูลนะหรือบางทีก็เป็น Public แต่ว่าโบรกเองต้องทำเนี่ยก็คือเขาจะไล่มาเลยว่า กองทุนเนี้ยสไตล์การลงทุนแบบไหน asset size เท่าไหร่นะฮะลงใน segment ไหนบ้าง อะไรที่เป็นตัว top ในการลง อะไรที่เป็นตัว top ในการลงในเอเชียหรือในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าคนที่เราไปเจอเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหน เราจะได้เตรียมสไตล์ได้ถูกว่าโอเค เพราะว่าเขาสามารถลงไปได้ถึงว่าคนคนนี้เป็น hedge fund คนคนนี้เป็น growth strategy หรือว่าเป็น passive นะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ถ้าโบรกไม่ให้เนี่ย ไปบี้ขอมาเลยนะ <laughs> เพราะว่าจำเป็นในการเตรียมตัวนะครับเราเขาควรจะมีในการที่จะให้เราด้วย แล้วก็ <coughs> พวกนี้เนี่ยจริงๆมันก็มี information ที่ช่วยเรา เพราะว่า จริงๆในโลกเนี่ยเราก็ไป อันนี้บางท่านอาจจะทราบนะแต่ผมเพิ่งทราบมาเมื่อไม่นานมากเนี่ย ในเรื่องของ credit rating เนี่ยก็จะมี S&P Moody อะไรใช่ไหมฮะในการ recommendation มันจะมีกลุ่มคนที่คล้ายๆกับ S&P Moody เนี่ยจะเป็นฝั่ง equity พวกนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีข้อมูลนะฮะแล้วก็ รู้ว่า investor แต่ละคนเนี่ยโปรไฟล์เป็นแบบไหน แต่ว่า โบรกเนี่ยต้องไป subscribe หรือว่าเป็นสมาชิกเขาเนี่ยถึงจะได้ข้อมูลพวกนี้มา เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย เรา สมัยก่อนเนี่ยโบรกในไทยที่จอยกับทางฝรั่งเนี่ยหลายๆโบรกเนี่ยก็จะได้ข้อมูลพวกนี้มาโบรกฝรั่งส่วนใหญ่จะมีแต่โบรกไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะเพราะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสที่จะต้องไปเจอ foreign investor นะอันเนี้ย แนะนำให้ไปขอกับโบรกมา เพราะว่า เราจะได้รู้ด้วยว่า investor ที่เราไปเจอเป็นใครถือหุ้นเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับจริงๆหน้านี้ก็เราคุยไปแล้วนะก็เรื่องของการเลือกระหว่างที่จะเป็น virtual กับ physical roadshow นะครับก็ อันนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็คงเป็น ข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีนะครับก็อย่างที่ได้เรียนก็คิดว่าเรื่องของ virtual roadshow เนี่ยคงอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับก็เราคงต้องเลือกใช้ทั้งสองวิธีเพื่อที่จะได้ให้ มีการเข้าสู่นักลงทุนให้ได้มากที่สุดแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็เข้าสู่ในลักษณะที่มี quality ในการได้รับ feedback จากเขาได้เห็นได้รับคำถามที่เป็นประโยชน์อะไรอย่างนี้จากเขานะครับก็เลือกใช้ได้ทั้งสองวิธีนะครับ อันนี้ขอเข้าเคสของ GC นะครับในช่วงที่ สิ้นปีที่แล้วนะครับที่เราได้มีการประกาศดีลที่ถือว่าเป็นดีลที่ใหญ่เลยนะครับสำหรับบริษัทก็คือ การเข้าซื้อกิจการนะครับบริษัทที่ชื่อว่า Allnex นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นดีลที่เราเข้าซื้อธุรกิจของเขานะครับใช้เงินลงทุนประมาณ4 billion ยูโรนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150,000 ล้านบาทนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็น transaction ที่ส่งผลกระทบต่อบริษัทค่อนข้างมากเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเวลา นักลงทุนนึกถึง GC นะครับก็จะนึกถึงในภาพของการเป็นปิโตรเคมีนะครับที่อาจจะมีสัดส่วนของธุรกิจที่เป็นเรียกได้ว่าปิโตรเคมีพื้นฐานค่อนข้างมากนะครับก็คือจะมีความผันผวนในธุรกิจค่อนข้างเยอะนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดบางช่วงก็ตลาดดีมากก็ดีเลยบางช่วงตลาดแย่ก็อาจจะแย่หน่อยนะครับ แต่ว่าการที่เราเข้าซื้อตัว Allnex เนี่ยเป็นการเข้าสู่ ธุรกิจที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับเป็นเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษนะครับซึ่ง ผู้ผลิตในโลกเนี่ยก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ดังนั้นเนี่ยข้อดีก็คือว่าความมั่นคงของตัว EBITDA หรือว่าตัว cash flow เนี่ยจะมั่นคงมากขึ้นนะครับ การผันผวนก็จะไม่มากนะครับแต่ว่าแน่นอนครับเวลาที่มีการเข้าซื้อกิจการใหญ่ๆเนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ นักลงทุนก็จะสิ่งแรกที่เขาจะสงสัยเลยก็คือว่าใช้เงินเยอะขนาดนี้มันคุ้มไหมนะครับของที่ได้มาเนี่ยมันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อนข้างมีความ proactive ในการที่จะสื่อสารข้อดีของธุรกิจนะครับเรื่องของ rationale ว่าทำไมเราเข้าซื้อธุรกิจตัวนี้นะครับ การแน่นอนการเข้าซื้อตัว ใช้เงินเยอะๆอย่างเงี้ย จุดแรกที่จะ เป็นจุดเริ่มในการแจ้งข้อความเข้าสู่ตลาดเลยเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ ตัวจดหมายแจ้งตลาดหลักทรัพย์นะครับอันนี้ก็เราก็ดำเนินการตาม กฎระเบียบนะครับ ดูเรื่องของ size ของ transaction นะครับพิจารณาตามเกณฑ์ได้มาจำหน่ายไปนะครับว่าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่งเคสอันนี้เนี่ยก็เป็นพิจารณาเนี่ยก็เป็นรายการขนาดกลางนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการทำตัวหนังสือเวียนให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะครับตรงนี้ก็แนบไปตอนที่มีการแจ้งข่าวตลาดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือเป็นการแน่นอนก็คือว่าพอมีรายการใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยก็อยากจะมีการพูดคุยกับทั้งนักวิเคราะห์และก็นักลงทุนนะครับเพื่อที่จะได้ให้เขาเข้าใจว่าทำไมเราถึงเข้าซื้อตัวธุรกิจตัวนี้นะครับซึ่งทันทีหลังจากที่เรามีการแจ้งข่าวไปเนี่ยก็มีการทำ con call กับนักวิเคราะห์เลยนะครับเพื่อจะได้ให้ทุกๆท่านเนี่ยได้รับข้อมูลเท่าเทียมกันนะครับก็มีการทำตรงนั้นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ย feedback เวลามี feedback อะไรออกมาในตลาดเนี่ยเราก็พยายามที่จะ respond กับตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุดนะครับซึ่ง หลังจากที่เราประกาศออกไปเนี่ยก็มี สิ่งที่เป็นความกังวลแรกๆที่เราได้รับ feedback มาก็เป็นเรื่องของการที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะก็อาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ บริษัทต้องเพิ่มทุนหรือเปล่านะครับซึ่งพอเราได้รับตรงนี้มาเนี่ยเราก็ รีบในการที่จะ ออกจดหมายแจ้งตลาดออกไปฉบับเพื่อที่จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเรามี แหล่งเงินทุนที่เพียงพอนะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องเพิ่มทุนนะครับก็ รีบทำจดหมายตรงนี้ออกไปเลยทันทีเพื่อที่จะได้ให้คลายความกังวลในตลาดตรงนี้ออกไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นหลายๆช่องทางที่เราเลือกใช้ในการสื่อสารตรงนี้ออกไปนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่สำคัญก็คือเวลาที่เรามีการจัดพวก analyst meeting คุยกับ analyst ต่างๆในเคสเนี่ยครับเราก็พยายามมีการไปเชิญของ ผู้บริหารนะครับที่เป็นคนทำตัวการเข้าซื้อโครงการอันนี้ให้เขามาได้มีโอกาสในการเล่าเกี่ยวกับโครงการให้กับนักวิเคราะห์ได้รับฟังนะครับเพราะว่า น้ำหนักจากตรงนั้นเนี่ยก็จะมีน้ำหนักมากกว่าการที่อาจจะมีน้ำหนักมากกว่าการที่ให้ทางทีม IR ไปเล่าเองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะมาช่วยได้นะครับก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องคำนึงก็เป็นเรื่องของทางฝั่งของ Credit Rating ด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอน การใช้เงินเยอะอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อตัว Credit Rating ของบริษัทนะครับเราก็มีความพยายามในการที่จะพูดคุยนะครับกับทั้ง Credit Rating แล้วก็กับทางด้านของ นักลงทุนที่เป็นทางฝั่งของ ตราสารหนี้ Bond Holder นะครับอยู่เป็นประจำด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ให้เขาเข้าใจถึง transaction ที่เราทำอันนี้นะครับ ครับอันนี้ก็สุดท้ายคงเป็นเรื่องของ ตัวกฎระเบียบต่างๆนะครับก็วันนี้คงไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับว่ากฎระเบียบต่างๆมีเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าอันนี้ก็สรุปมาเร็วๆให้เห็นว่าตัวกฎเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ที่เราก็คงต้องพยายามศึกษาแล้วก็เข้าใจนะครับว่าเขาก็จะมีกำหนดไว้อยู่แล้วแหละว่า เวลาเกิดรายการอะไรต่างๆเนี่ยทางบริษัทต้องแจ้งข่าวตลาดภายในกี่วันนะครับบางเรื่องก็อาจจะต้องแจ้งทันทีนะครับที่เกิดเหตุการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าซื้อกิจการนะครับการทำรายการที่มีความสำคัญหรือส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของนักลงทุนนะครับแต่บางเรื่องก็อาจจะมีระยะเวลา ให้มากกว่านั้นหน่อยนะครับบางเรื่องก็อาจจะให้แจ้งภายใน3วันนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการ ย้ายออฟฟิศการแต่งตั้ง กรรมการนะครับหรือว่าการแต่งตั้ง auditor นะครับอันนี้ก็จะมีกำหนดไว้ว่าภายใน3วันนะครับหรือว่าบางเรื่องก็อาจจะให้เวลามากกว่านั้นนะครับเป็น7ถึง14วันนะครับก็อาจจะเรื่องที่มีระดับความสำคัญลดน้อยลงมานะครับอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราต้อง ติดตามแล้วก็ทำความเข้าใจอยู่แล้วนะครับก็เวลาให้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องพิจารณาเรื่องของความชัดเจนนะครับแล้วก็พยายาม ให้ข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับไม่หลีกเลี่ยงพวกที่เป็น อะไรที่เป็นข่าวร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องไปปกปิดนะครับก็เราก็ต้องพยายามมีความชัดเจนแล้วก็โปร่งใสกับกลุ่มของนักลงทุนนะครับ